หนี้ประเทศอีกหนึ่งก้อนหนี้ธนาคารกลาง 6 ล้านล้านบาทที่แบงก์ชาติบอกว่าไม่ต้องเอาภาษีไปใช้ แล้วจะส่งผลอย่างไรต่อเศรษฐกิจไทย เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับกำลังเป็นกระแสด้วยว่าหลายๆคนพูดถึงหนี้ของธนาคารกลาง หรือแบงก์ชาติของประเทศไทยนั่นเอง คือจริงๆต้องบอกนะครับว่าเป็นหนี้ที่คนไม่ค่อยพูดถึงนะ แต่ตอนนี้กลับมาเป็นกระแส แล้วข้อมูลนะครับบอกว่าแบงก์ชาติหรือธนาคารกลางแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นหนี้อยู่สูงถึง 6 ล้านล้านบาท เมื่อเทียบกับหนี้สาธารณะที่รัฐบาลมีอยู่นะครับประมาณ 7 ล้านล้านบาท และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอีก หนี้ 6 ล้านล้านถือว่าเป็นตัวเลขที่ มีนัยสำคัญมาก เพราะแทบจะเรียกได้ว่าเป็น 2 เท่าของหนี้ที่รัฐบาลไทยหรือว่าผู้บริหารประเทศเนี่ยก่อขึ้นมาเลย จึงทำให้หลาย ๆ คนกังวลครับ ถ้ารวมๆกันแล้วเนี่ยหนี้จะสูงถึง 13 ล้านล้านบาท และทุกคนครับก็เชื่อเหมือนผมว่าตอนนี้เศรษฐกิจแย่ รัฐบาลมีอำนาจในการกระตุ้นเศรษฐกิจ มีอำนาจในการกู้เพื่อฟื้นคืนเศรษฐกิจ ซึ่งทุกประเทศทั่วโลกนะครับ ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกัน และทุกคนก็คิดเหมือนผมว่าอย่างไรก็แล้วแต่ก็คงต้องกู้อย่างแน่นอน เพราะว่าเงินที่รัฐบาลได้จากภาษีประชาชนนะครับ หรือว่าเรียกว่างบประมาณประจำปีเนี่ยไม่เพียงพอในการกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอน เพราะรายจ่ายประจำอย่างเช่นข้าราชการรายจ่ายอื่นๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบหมดไม่เหลือพัฒนาประเทศอยู่แล้ว แล้วประชาชนจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหนี้สูงขึ้น ทุกคนรู้หมดว่าในอนาคตก็จะต้องเก็บภาษีเพิ่ม หรือมีภาษีแปลกๆอะไรมาอีก แล้วแนวโน้มเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันไม่ได้ดีเลยในอนาคต จึงเกิดความกังวลครับ แล้วณตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มเปราะบางมากขึ้นนะครับ เมื่อเทียบจากปีที่แล้ว เพราะเศรษฐกิจหลายเศรษฐกิจหยุดคนตกงานจำนวนมากขึ้น แต่คำคำหนึ่งที่แบงก์ชาติออกมาแถลงนะครับ ก็คือหนี้ 6 ล้านล้านบาทที่อยู่กับแบงก์ชาติ ไม่ถือเป็นหนี้สาธารณะ และประชาชนไม่จำเป็นต้องใช้ หรือไม่ต้องเอาภาษีจากประชาชนเนี่ยมาใช้ และหลายคนก็สงสัยว่า เอ้ย จริงเหรอ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เป็นหนี้แล้วไม่ต้องใช้ ทำไมล่ะ ทำไมธนาคารกลางถึงมีอภิสิทธิ์ขนาดนั้น หรือพิมพ์เงินได้เองไม่จำกัด เช่นนั้นเหรอ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากจะมาชวนเพื่อนๆนะครับ ให้รู้จักธนาคารกลางกันก่อนนะ ธนาคารกลางหรือแบงก์ชาติของประเทศต่างๆนะครับ มีหน้าที่หลักๆด้วยกันนะครับ 1 คือควบคุมปริมาณเงินเฟ้อให้เหมาะสมกับเศรษฐกิจ เพื่อให้เกิดการจ้างงานที่เต็มอัตราที่เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจนั้นๆ 2 นะครับ ควบคุมปริมาณเงินในระบบผ่านอัตราดอกเบี้ย และเครื่องมือต่างๆ อย่างเช่นการให้ธนาคารต่างๆนะครับ กู้ยืม หรือการซื้อคืนพันธบัตรหรือออกพันธบัตรใหม่ๆนะครับ3นะครับคือการควบคุมอัตราแลกเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งนะให้มีเสถียรภาพเพื่อให้เหมาะกับการค้าขายเพื่อควบคุมเงินเฟ้ออีกทีหนึ่งเพราะนะครับธนาคารกลางนะครับประเทศต่างๆ ก็น่าจะเป็นคนที่มีเงินมากที่สุดอยู่แล้ว เหมาะสำหรับต่างชาตินักธุรกิจต่างๆ ต้องการเงินบาทต้องการเข้ามาลงทุน เขาจะหาแลกจากไหนถูกไหมบางทีธนาคารพาณิชย์เนี่ยอาจจะมีไม่พอให้เขาแลกบางทีแบบโอ้โหหลักหมื่นล้านหลักแสนล้านอย่างเงี้ยธนาคารพาณิชย์ก็อาจจะมีไม่พอ ดังนั้นธนาคารกลางนะครับจะเป็นคนที่มีหน้าที่อีกบทบาทหนึ่งที่คือเอาโอเค ถ้าคุณอยากได้เงินบาทเข้ามาลงทุนนะ เราก็จะรับแลกเงินบาทแบบไม่อั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆหลายคนคงเคยได้ยินนะ เงินบาทแข็งอ่ะ ทำไมแบงก์ชาติไม่เข้ามาแทรกแซงทำไมแบงก์ชาติไม่ลดดอกเบี้ยทำไมแบงก์ชาติไม่เข้ามาทำให้เงินบาทอ่อน ทุกอย่างนี้มีราคา และถามว่าเป็นหน้าที่หนึ่งของแบงก์ชาติไหมเป็นครับแต่ที่บอกนะครับว่าแบงก์ชาติมีหลายหน้าที่นะ หน้าที่ที่สำคัญที่สุดของธนาคารกลางทุกประเทศนะครับ ก็คือรักษาเสถียรภาพ ความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจ ระบบการเงินของประเทศ ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นปัจจัยหลักมากกว่า เพราะถ้าระบบเศรษฐกิจ ระบบการเงินของประเทศไม่เข้มแข็งนะครับ เราจะควบคุมค่าเงินไม่ได้ ควบคุมเงินเฟ้อไม่ได้ ความผันผวน ความปั่นป่วนของระบบเศรษฐกิจจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ต่อมานะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆรู้จักครับก็คือ balance sheet หรืองบการเงินนะครับ งบการเงินจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากเลยนะ แม้แต่ประชาชนหรือคนทั่วไปอย่างเราๆเองเนี่ยทุกคนควรจะต้องมีงบการเงินนะครับ ซึ่งสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่ยากเลย ผมขออนุญาตแบ่งงบการเงินนะครับเป็น 3 อย่างนะ สินทรัพย์หนี้สิน แล้วก็ส่วนของเจ้าของนะครับ สมการที่ทุกคนท่องกันมานะครับ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกด้วยส่วนของเจ้าของ หมายความว่าอย่างไรอ๋อทีนะครับมีบ้านราคา 5 ล้านบาทนะครับ ทีมีเงินสดอีก 5 ล้านบาท แปลว่าทีมีสินทรัพย์ทั้งหมด 10 ล้านบาทถูกไหมครับ อยู่ในสินทรัพย์ถูกไหม แต่ปัญหาก็คือบ้านผมไม่ได้ซื้อเงินสดครับ บ้านผมกู้ธนาคารมา แสดงว่าสมมติกู้ธนาคารมา 3 ล้านหนี้บ้าน 3 ล้านถูกไหมครับ เงินสดส่วนของเจ้าของผม 5 ล้าน แล้วผ่อนบ้านไปแล้ว 2 ล้าน กลายเป็นว่าอะไร สินทรัพย์ทีทั้งหมด 10 ล้านบาทนะ เท่ากับหนี้สิน 3 ล้าน บวกด้วยส่วนของเจ้าของนะครับ ก็คือเงินสดของผม 5 ล้านบาท บวกกับบ้าน ซึ่งผมผ่อนไปแล้ว 2 ล้าน ก็เป็นของผมแล้วส่วนหนึ่งถูกไหมครับ รวมทั้งหมดก็เป็น 10 ล้านบาท นี่แหละครับ ก็คืองบดุลหรือ balance sheet นะครับ ที่มีฝั่งหนึ่งก็คือสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ส่วนผู้ถือหุ้นนะ แต่ที่ธนาคารกลางครับโชว์ออกมาจะเป็นส่วนของสินทรัพย์กับหนี้สินเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคนเราเป็นหนี้บริษัทเป็นหนี้ต้องใช้ แต่ทำไมธนาคารกลางเป็นหนี้แล้วแบงก์ชาติบอกว่าไม่ต้องใช้ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็คงต้องมาดูว่า หนี้ของธนาคารกลางเนี่ยเกิดจากอะไรธนาคารกลางบอกชัดเจนเลยครับว่าหนี้ที่เกิดขึ้นอย่างแรกนะครับก็คือการออกพันธบัตรต่างๆหรือพูดง่ายๆครับก็คือพิมพ์เงินนั่นเองแบงก์ชาตินะครับพิมพ์เงินออกมาเท่าไหร่ต้องใส่ไว้ใน balance sheet ฝั่งหนี้สินนะครับไม่ว่าจะพิมพ์เป็นพันธบัตรจริงๆที่เราจับต้องได้หรือว่าโอนไปซื้อสินทรัพย์ต่างๆนะสำหรับผมสิ่งเหล่านี้เรียกว่าพิมพ์เงินทั้งนั้นเลยครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรถ้าสมมติว่าแบงก์ชาติบอกพิมพ์เงินเข้ามา10ล้านล้านบาทพิมพ์เงินเข้ามาเป็นหนี้สินถูกไหมครับสินทรัพย์ก็ต้อง10ล้านล้านบาทเท่ากันเพราะอ้าวเราพิมพ์ขึ้นมา10ล้านล้านไม่มีต้นทุนไม่มีอะไรนี่สองฝั่งต้องเท่ากันถูกไหมครับนั่นแปลว่าการพิมพ์พันธบัตรปุ๊บสินทรัพย์กับหนี้สินต้องเท่ากัน แล้วถามว่าอยู่ๆแล้วจะพิมพ์มากขนาดนั้นทำไมอ่ะทำไมต้องพิมพ์เงินหรือจะรู้ได้ยังไงว่าต้องพิมพ์เงินออกมาเท่าไหร่จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับตัวเลขเศรษฐกิจครับผมบอกแล้วว่าหน้าที่หลักอีกอย่างหนึ่งของธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือการควบคุมปริมาณเงินในระบบแล้วอีกข้อหนึ่งครับก็คือแบงก์ชาติชี้แจงให้ชัดเจนแล้วว่าในช่วงของที่มีเงินต่างประเทศไหลเข้ามาต้องการเข้ามาลงทุนในประเทศไทยต้องการที่เข้ามาซื้อสินทรัพย์หรือซื้อสินค้าทำธุรกิจในประเทศไทยต้องใช้เงินบาทถูกไหมครับเพื่อนๆลองคิดดูนะถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นชาวนาที่ไม่ได้เป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะเอาเงินดอลลาร์มาให้เราเราก็บอกไม่เอาคุณก็ไปแลกธนาคารมาก่อนสิค่อยมาซื้อข้าวค่อยมาซื้อวัตถุดิบจากเราค่อยมาซื้อสินค้าจากเราแล้วคุณจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของคุณเพราะคุณซื้อไปแล้วแต่ประเทศไทยส่วนใหญ่นะครับไม่รับเงินดอลลาร์หรือเงินสกุลอื่นๆนะสำหรับผมกล้าพูดได้เลยว่าอันนี้คือเรื่องดีเพราะประชาชนเชื่อในเงินบาทเงินบาทจึงมีค่าจึงมีเสถียรภาพนะครับอันนี้เป็นอย่างแรกเลยนะที่ประเทศไหนเนี่ยเริ่มที่จะไม่มีเสถียรภาพและ เริ่มที่จะมีปัญหาด้านการเงินระบบเศรษฐกิจภายในเนี่ยคนในประเทศนั้นๆเนี่ยจะไม่รับเงินสกุลท้องถิ่นยกตัวอย่างง่ายๆครับประเทศซิมบับเวนะครับเราก็เคยได้ยินว่า hyperinflation ถูกไหมฮะเพิ่นว่าผมโชคดีผมไปเรียนภาษาอังกฤษแล้วเป็นเหมือนกับสามารถคุยกับคุณครูภาษาอังกฤษได้ทั่วโลกเลือกเรียนเลยผมก็ไปเลือกเรียนประเทศต่างๆครับประเทศที่ผมเลือกเรียนอย่างหนึ่งก็คือซิมบับเวเขาบอกว่าตอนนี้เงินเฟ้อเนี่ยไม่เยอะแล้วแต่ถามว่าแล้วตอนนี้เงินเนี่ยใช้เงินสกุลซิมบับเวได้ไหมบอกใช้ได้นะแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยรับ เขาอยากได้เงินดอลลาร์เขาอยากได้เงินปอนด์มากกว่าแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ขนาดที่แบบว่าโอ้โหจะต้องเอาสินค้ามาแลกกันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่คนตกงานเยอะเขาอยู่ได้ด้วยภาคเกษตรเหมือนกันหนุ่มสาวไม่มีอะไรทำก็ไปทำเกษตรเช่นเดียวกับประเทศไทยครับซึ่งเป็น buffer เหมือนกันนะอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเห็นไหมเหมือนกับซิมบับเวเนี่ยเคยเกิดแล้วนะแต่ประชาชนยังไม่เชื่อมั่นนะครับก็เลยยินดีจะรับเงินสกุลอื่นหรือทองคำครับตัวอาร์เจนตินาเองก็เหมือนกันหรือแม้แต่ประเทศใกล้บ้านเราเช่นลาวนะครับก็ยินดีที่จะรับเงินดอลลาร์เงินบาทมากกว่าเงินกีบของประเทศลาวอันนี้พูดถึงอย่างแรกนะครับพิมพ์พันธบัตรหรือว่าพิมพ์เงินนั่นเองนะครับแล้วสิ่งที่ได้คืออะไรอ้าวต่างชาติเอาเงินสกุลต่างๆมาแลกเอาเงินดอลลาร์มาแลกเอาเงินปอนด์มาแลกเงินเหล่านั้นอยู่ที่ไหน ธนาคารกลางก็ต้องเก็บไว้ถูกไหมครับ และเก็บไว้อยู่ในรูปไหน ก็อยู่ในสินทรัพย์นั่นเองครับ นั่นหมายความว่าอ๋อแลกเท่าไหร่นะ พิมพ์เงินออกไปเท่าไหร่ ก็สินทรัพย์ก็เท่านั้นเหมือนกัน ก็ balance เหมือนเดิมถูกไหมครับ อย่างที่2นะครับ ก็คือการออกพันธบัตรของธนาคารกลางแห่งประเทศไทย อันนี้คล้ายๆพันธบัตรรัฐบาลนะครับสำหรับผมนะความเสี่ยงเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากเลย ก็คือมีความเสี่ยงต่ำนะครับ แล้วออกเพื่ออะไร ธนาคารกลางขาดเงินเหรอ ธนาคารกลางใช้เงินไปกับอะไรบ้าง ต้องบอกกันครับว่า หนึ่งในเครื่องมือที่ใช้ควบคุมปริมาณเงินเนี่ยก็คือการออกตราสารหนี้ต่างๆ ก็คือขอกู้จากประชาชนนั่นเอง แต่คนส่วนใหญ่นะครับ จะคุ้นชินกับอ๋อดอกเบี้ยเนอะถ้าสมมติว่าอยากให้เงินไหลเวียนในระบบนะ ก็ดอกเบี้ยต่ำๆคนจะได้ไปกู้เงินมา เอามาทำธุรกิจเอามาใช้จ่าย ถ้าอยากให้เงินไหลเวียนในระบบน้อยๆนะเศรษฐกิจร้อนแรงเกินไปแล้วอาจจะเกิดฟองสบู่อาจจะตั้งมาตรการบางอย่าง หรือขึ้นดอกเบี้ยทำให้โอ้โหดอกเบี้ยแพงไม่ลงทุนดีกว่า ดอกเบี้ยแพงคนที่จะเอาเงินไปใช้กลับมาฝากเงินดีกว่า แต่การควบคุมโดยอัตราดอกเบี้ยนะครับกว่าจะขอกู้เอ่ยกว่าจะใช้จริงเอ่ยกว่าเงินที่จะเข้าออกหรือหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันช้าถูกไหมครับแต่ถ้าแบงก์ชาติบอกว่าปริมาณเงินในระบบเนี่ยมันมากเกินไปนะเศรษฐกิจร้อนแรงไปแล้วนะหรือมีเงินเนี่ยส่วนเกินในระบบมากแบงก์ชาติอยากจะดูดออกง่ายๆเลยครับออกพันธบัตรนะครับแบงก์ชาติขอกู้ถ้าให้อัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสมหรือว่าสูงหน่อยนะครับคนนะครับก็จะเอาเงินมาให้แบงก์ชาติกู้ถูกไหมครับถามว่าแบงก์ชาติกู้ได้เงินมาปุ๊บเอาไปทำอะไรก็เก็บเงินสดไว้เฉยๆนั่นเองครับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรออกพันธบัตรธนาคารกลางแห่งประเทศไทยนะครับก็ถือว่าเป็นหนี้สินถูกไหมก็ถูกบันทึกอีกเป็นหนี้สินแต่สินทรัพย์ก็มาก็คือเงินสดไงแบงก์ชาติเอาไปใช้อะไรไหมก็ไม่เพราะเขาบอกแล้วว่าเขาต้องการดูดสภาพคล่องออกจากระบบแต่กลับกันถ้ารู้สึกว่าเงินในระบบมีน้อยนะ จะทำอย่างไรดีอยากให้คนเนี่ยเอาเงินไปใช้ก็เช่นเดียวกันครับเหมือนเดิมแทนที่จะขายพันธบัตรถูกไหมครับก็ซื้อคืนซื้อคืนจากไหนก็ซื้อคืนจากคนที่ถือพันธบัตรอยู่แล้วอ้าวใครถือพันธบัตรแบงก์ชาตินะแบงก์ชาติขอซื้อคืนซื้อในตลาดนี่แหละครับพอซื้อคืนปุ๊บหรือขายปุ๊บเห็นไหมเงินเข้าหรือออกจากระบบในทันทีไม่ต้องรอเดินเรื่องไม่ต้องรออนุมัติแล้วส่วนใหญ่นะครับคนที่ทำธุรกรรมกับแบงก์ชาตินะส่วนใหญ่เป็นธนาคารขนาดใหญ่มีสภาพคล่องเหลือเฟือหรือเป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของปริมาณเงินในระบบก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วในอีกทางหนึ่งนะครับเห็นไหมสองอย่างแล้วนะไม่ว่าพิมพ์เงินหรือออกพันธบัตรรัฐบาลหรือการขอกู้ของแบงก์ชาตินะครับในส่วนของสินทรัพย์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันอย่างสม่ำเสมอครับอย่างที่3นะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งหน้าที่นะครับสำหรับธนาคารกลางของประเทศต่างๆก็คือรับฝากเงินจากรัฐบาลและก็ธนาคารพาณิชย์ครับเพราะว่า รัฐบาลเนี่ยบางทีมีกระแสเงินสดเหลือ ก็เอามาฝากไว้ในส่วนของธนาคารกลางได้ หรือธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับ ต้องวางหลักประกันถูกไหมฮะหลักประกันที่ธนาคารพาณิชย์วางก็ไม่ใช่เงินของแบงก์ชาตินี่ แบงก์ชาติรับเข้ามาแล้วก็ต้องบันทึกไว้ในรูปของหนี้สินและสินทรัพย์ในปริมาณที่เท่ากันครับ เหมือนกับเราครับ เอาเงินไปฝากครับ ธนาคารทั่วไปที่เราเห็นนะใกล้ๆบ้านเนี่ย ธนาคารก็ต้องบันทึกเป็นหนี้สินเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นได้เลยนะว่าอ๋อส่วนใหญ่นะครับ สินทรัพย์มีเท่าไหนหนี้สินจะใกล้เคียงกัน นี่แหละครับก็คือทำไมธนาคารกลางถึงบอกว่าก็ไม่ต้องใช้นะ ไม่ต้องกังวลนะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างธนาคารกลางกับประชาชน หรือหนี้สินบริษัทคืออะไร ส่วนใหญ่นะครับ บริษัทหรือประชาชนนะครับ กู้ส่วนหนึ่งเอาไปลงทุนเอาไปบริโภคถูกไหมครับ เราไม่ได้กู้ไปซื้อสินทรัพย์ทางด้านการเงิน เรากู้เงินมาปุ๊บ เราเอาไปใช้ต่อเอาไปหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ บางทีเนี่ยสินทรัพย์ที่เราซื้อมาเนี่ยซื้อมาปุ๊บมูลค่าด้อยลงเลย ยกตัวอย่างเช่นอะไร รถยนต์ครับ บางทีเราซื้อมาทำธุรกิจเนาะก็ต้องมีรถยนต์ เก้าอี้เฟอร์นิเจอร์ ค่าแรงการตกแต่ง นั่นหมายความว่าเวลาเราซื้อปุ๊บกู้หนี้มาสมมติ1ล้านบาท ผมเอาไปตกแต่งร้าน เวลาผมขายคืนหรือขายร้านเนี่ยบางทีมันไม่ได้1ล้านบาทนะครับกลายเป็นว่าพอตีราคาตลาดแล้วเนี่ยหนี้สินจะสูงกว่าสินทรัพย์นั่นเอง แล้วถ้าประชาชนกู้เอามาใช้จ่าย เอาไปเที่ยวต่างประเทศ เอามาซื้อกระเป๋า โดยที่เป็นของฟุ่มเฟือยนะครับ สามารถทำได้ไหมทำได้ครับ เป็นสิทธิของแต่ละบุคคลนะ แต่ไม่ควรเกินจุดที่เหมาะสมของตัวเองนะครับ ตัวเองต้องรู้นะว่ากู้เอามาบริโภคเอามาใช้ได้เท่าไหร่ นี่แหละครับคือปัญหา หมายความว่าอย่างไรหนี้สินเพิ่ม แต่สินทรัพย์ที่เรามีเนี่ยลด ถ้ารายได้เราไม่เพิ่ม มันมีโอกาสที่จะกลายเป็นหนี้เสียมากยิ่งขึ้น แต่ธนาคารกลางบอกฮะเป็นสินทรัพย์ทางการเงิน เป็นเงินดอลลาร์ เป็นเงินสดถูกไหมครับ และธนาคารกลางที่ผมเคยเน้นย้ำว่าสามารถพิมพ์เงินเท่าไหร่ก็ได้ ไม่เห็นจำเป็นต้องมีทองค้ำเลยถูกไหมฮะ ไม่เห็นจำเป็นต้องมีดอลลาร์ค้ำเลย แต่นะครับคำว่าค้ำประกันของผมเนี่ยไม่ได้แปลว่าเอ้ยไม่จำเป็นต้องมีสินทรัพย์เลยก็ได้นะ ไม่ใช่นะครับ เอ้ยไม่ใช่เราบอกว่าเรามีทองเนี่ย1ล้านบาทเราพิมพ์ได้1ล้านบาท อันเนี้ยไม่จริงนะ หรือมีดอลลาร์1ล้านบาท เราพิมพ์เงินได้1ล้านบาทไม่จริงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับคำเนี้ยดีมากสำหรับประเทศนะ หรือสำหรับคนก็แล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่เจ้าหนี้จะยอมให้เรากู้เท่าที่เขาเชื่อว่าเราสามารถใช้คืนได้ ยกตัวอย่างเช่นอะไร สมมุติผมบอกว่าณตอนนั้นนะผมเป็นเด็กยังไม่มีรายได้นะเพิ่นว่าอ่ะเพื่อนๆรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีธุรกิจผมไปขอยืมเพื่อนเพิ่นว่าต้องใช้เงินอ่ะขอยืม 30,000 ถามว่าเพื่อนให้ผมยืมเพราะอะไร เพราะเชื่อในตัวผมว่าจะสามารถใช้คืนได้ อย่างน้อยเดี๋ยวทีไปขอป๊าป๊าละกัน หรือว่าเดี๋ยวไปฟ้องป๊าป๊าทีละกัน ทีเป็นหนี้แต่ทีไม่ยอมใช้ เห็นไหมครับ นี่ก็เงื่อนไขเดียวกันครับ ถ้าประเทศต่างๆ เชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจไทยยังเติบโต เรายังแข็งแรง เพราะฉะนั้นเขาก็จะให้เรากู้ครับ หรือเราสามารถพิมพ์เงินให้เหมาะสมให้เศรษฐกิจมันเดินได้ แต่ถามว่าธนาคารกลางไม่มีความเสี่ยงเลยใช่หรือไม่ ไม่จริงครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ที่เป็นข่าวประมาณปีที่แล้วนะครับว่าแบงก์ชาติขาดทุนทางบัญชีนะครับ ใช่แล้วขาดทุนทางบัญชี 900,000 กว่าล้านบาท เนื่องจากการเข้าไปแทรกแซงค่าเงิน หมายความว่าอย่างไร สมมุตินะครับ โอ้โห มีเงินไหลเข้ามาเต็มเลย สมมติเขาบอกว่าผมอยากได้เงินเนี่ย เงินบาทเนี่ยนะ1ล้านบาท โอ้โห คนก็มาขอแลก1ล้านบาทครับกลายว่าทำให้ค่าเงินแข็ง เศรษฐกิจแย่ แบงก์ชาติบอกว่า โอ้โห รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว เราต้องแทรกแซงค่าเงินนะ เราต้องทำให้ค่าเงินอยู่จุดสมดุล หรือจุดที่แบงก์ชาติอยากจะให้เป็น เหมือนตอนปี 40 ครับ สิ่งที่เราทำคืออะไร เขาขอแลก1ล้านบาทใช่ไหม แทนที่เราจะเอาเงินเนี่ยเท่ากันหรือซื้อเงินดอลลาร์ รับเงินดอลลาร์เท่ากัน แบงก์ชาติกลับไปกว้านซื้อเงินดอลลาร์เพิ่มมากขึ้นโดยใช้เงินบาทครับทำให้เงินบาทเนี่ยเข้าไปสู่ตลาดมากขึ้นทำให้ค่าเงินเนี่ยมีแนวโน้มอ่อนลง แต่บางทีคนเห็นแล้วว่าเฮ้ยแนวโน้มค่าเงินของประเทศไทยจริงๆเนี่ยแข็งค่าขึ้นกว่านี้นะ ราคาเนี่ยราคาดีเขาก็ขอแลกเงินบาทอย่างเลยมีเท่าไหร่เขาเอาหมด กลายเป็นว่าแบงก์ชาติก็ต้องจ่ายเงินออกไปเรื่อยๆครับ จึงทำให้สมมติว่าแบงก์ชาติบอกว่าเอ้ยตอนแรกเนี่ยเขาไปขอซื้อที่ 28 บาทต่อ 1 ดอลลาร์นะ แต่กลับไปกลับมาเงินบาทแข็งเหลือ 25 บาทต่อ1ดอลลาร์ เท่ากับว่าแบงก์ชาติจะขาดทุน 3 บาทต่อ 1 ดอลลาร์นะครับ เห็นไหมอันนี้ก็เป็นขาดทุนสะสมนะ แต่บอกก่อนนะครับว่าธนาคารกลางต่างๆ ไม่ใช่แค่ของไทยนะ ก็ต้องใช้เงินดอลลาร์ในการจ่ายหนี้หรือให้กู้ยืมหรือทำอะไรก็แล้วแต่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นธนาคารกลางบอกว่า เอ้ย ก็มีเงินอ่ะ ก็รู้ว่าสักวันหนึ่งเงินบาทจะต้องอ่อน เงินดอลลาร์จะต้องแข็งขึ้น เขาไม่ขายก็ยังไม่ขาดทุนนะครับ แต่ต่างจากปี 40 นะ ที่แบงก์ชาติต้องการตรึงค่าเงินไว้ที่ 25 บาท และสุดท้ายเราแพ้หนี้สิน หรือการขาดทุนทางบัญชีเนี่ย เมื่อแบงก์ชาติยอมแพ้เนี่ย ค่าเงินกระโดดจาก 25 บาท ไปยัง 50 กว่าบาท ทำให้แบงก์ชาติขาดทุนจริง สูญเสียเงินจริงๆ นี่แหละครับ แปลว่าตัวแบงก์ชาติเองก็มีความเสี่ยงอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ ถ้าไปกู้ยืมมาเยอะๆ แล้วขาดความเชื่อมั่น คนไม่ให้กู้ยืมในอัตราดอกเบี้ยที่เท่าเดิม เราจึงโดนดอกเบี้ยสูงในปี 40 นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จากที่สรุปมาทั้งหมดเลยนะ ที่ผมเล่าให้ฟังนะว่าขอให้เพื่อนๆสบายใจได้ครับว่าหนี้ 6 ล้านล้านบาทที่เกิดจากแบงก์ชาติณตอนนี้ไม่นับรวมเป็นหนี้สาธารณะอย่างแน่นอนครับ หรือแม้แต่ FED เองนะ เราบอกเฮ้ย balance sheet ของ FED เนี่ย 7 ล้านล้านเหรียญแล้วอะแต่เราบอก balance sheet เราดูงบดุลถูกไหมคำว่า balance sheet มันต้องมีสินทรัพย์และหนี้สินด้วย แล้ว FED นะครับหรืออเมริกาเนี่ยนะขาดทุนทางค้าขายเนี่ยขาดทุนบัญชีเดินสะพัดเนี่ยในการค้าขายขาดทุนมาตลอดหลายสิบปี นั่นแปลว่าสินทรัพย์ 7 ล้านล้านที่ FED พิมพ์เงินไปซื้อตราสารต่างๆ ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล ไปซื้อ Mortgage Backed Security ไปซื้อ High Yield Bond หนี้สินจะต้องไม่น้อยกว่านั้นแน่นอนครับ แต่เขาไม่โชว์ แต่ในลักษณะของนักการเงินก็รู้อยู่แล้วว่าอ้าวคำว่า balance sheet ก็ต้องมีสินทรัพย์และต้องมีหนี้สินด้วย มันถึงจะ balance กันได้ แล้วผมกล้าบอกเลยครับว่าณตอนนี้นะครับเศรษฐกิจไทยยังเข้มแข็งระบบเศรษฐกิจยังเข้มแข็งครับดูได้จากต่างชาตินะพอเริ่มเหมือนกับโอ้สบายใจขึ้นเริ่มเหมือนกับอยากลงทุนต่างประเทศและหุ้นเริ่มขึ้นและจะเห็นว่าเงินไหลเข้ามาประเทศไทยอย่างรวดเร็วทำให้ค่าเงินบาทนะครับแข็งค่าอย่างรวดเร็วนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มสวิงและเริ่มจะอ่อนแล้วหรือเปล่าเพราะว่าความกลัวการระบาดรอบ2เนี่ยอาจจะมาแล้วแต่ณวันนี้ผมกล้าบอกว่าเข้มแข็งนะครับเรามีจุดเปราะบางหลายๆจุดหนี้สินของรัฐบาลเอ่ยเอกชนเอ่ยกำลังจะเพิ่มขึ้น NPL กำลังจะเพิ่มขึ้นในเศรษฐกิจไทยเพราะธุรกิจบางธุรกิจยังไม่สามารถทำงานได้เลยบางธุรกิจปิดไปแล้ว มีการเลื่อนชำระหนี้ต่างๆมากมายนะครับขอให้เพื่อนๆยังมั่นใจเศรษฐกิจไทยในปีนี้นะแต่อย่านิ่งนอนใจเราต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจต่อไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาคุยกันเรื่อง หนี้ท่วมคนไทย30 ล้านล้านบาทฟังไม่ผิดครับ30 ล้านล้านบาทตัวเลขนี้มาจากไหนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกด Subscribe ผมหน่อยนะครับที่ YouTube คุยการเงินกับทีนะครับแล้วก็ Facebook คุยการเงินกับทีและตัวผมเองนะครับก็มีพอดแคสต์ที่ชื่อคุยการเงินกับทีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะคุยกับผมอยากจะปรึกษาแอดมาเลยครับที่ Line @tmoney ผมยินดีจะคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วส่วนตัวผมเองนะครับก็มีกลุ่มปิดนะครับที่ชื่อ Learn and Earn ใน Facebook เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีการไลฟ์สดนะครับในวันอังคาร 3 ทุ่มนะครับคุยกับคุณคิม Property Life มาอัปเดตข่าวสารเศรษฐกิจโลกธุรกิจโลกกันนะครับและในส่วนวันพฤหัสนะครับตัวผมเองนะครับก็จะมีไลฟ์สดนะครับสอนการเงินการลงทุนพื้นฐานนะครับ 3 ทุ่มเหมือนกันและจะมีตอบคำถามเพื่อนๆเนี่ยหลังไลฟ์สดด้วยอยากจะถามอะไรอยากจะคุยกับผมยินดีมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบนะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ